ทุกวัย
รถโรงเรียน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  รถโรงเรียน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  รถโรงเรียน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  รถโรงเรียน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รถโรงเรียน Vacation ครับ ซึ่งเป็นเทปในช่วงปิดเทอมนั่นเองฮะ เราก็จะพาคนดังต่างๆเนี่ยนั่งรถโรงเรียนไปแจกความสุขกับโรงเรียนที่ขาดแคลนต่างจังหวัดนะฮะ ครับ ส่วนวันนี้ที่พี่เจไม่มาเนี่ย ผมชวนพี่ท็อปมาเป็นเพื่อนครับ พี่เจขอลากิจหนึ่งวัน
ครับผมแล้ววันนี้ล่ะ วันนี้จะไปที่ไหนกันครับ
ไปที่ไหน
อ้าว
ก็ผมไม่รู้แต่แขกรับเชิญของเรารู้ครับเขาจะพาเราไป
แล้วฮะ
ครับ
ไปไหนครับ
ก็ไปไปพบกับเขาเลยดีกว่าครับ
แล้วแล้วจะไปไหน
มาแล้วครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
มีแต่คนมารักรักชอบเธอ
วันนี้ขออนุญาตมาเป็นไก่ ไก่ไก่อ่าใช่แล้ว
ก็เป็นมุกเลยนะครับ
ครับผมก็วันนี้จะพาไปโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งครับซึ่งทางที่จะไปเนี่ยนี่ต้องไปเจอน้ำเจออะไรด้วย
ยังไงมันต้องเดินทางต่อไหลต่อเครื่องบินไปรถ
ไปรถแล้วก็ไปไฟ
ด้วย
ไปขึ้นเกวียน
ขึ้นเกวียน
ฮะ
โอ้โห
ไม่อย่างนั้น
ครับ
กันกันดานไป
อ๋อมันต้องยังไงฮะ
โรงเรียนที่จะพาไปนะครับชื่อว่าโรงเรียนบ้านพุเข็มครับจังหวัดเพชรบุรีครับอยากอยากรู้ใช่ไหมโรงเรียนเป็นยังไงไปกันเลยดีกว่าไหมครับ
ไปครับ
ไปครับ
ไปกันเลยดีกว่า
ไปยังไงดี
โรงเรียนของเราเลย
ไปครับไปครับ
มีนายบอยพิษณุมาเป็นไกด์พิเศษนำทางให้แบบนี้รถโรงเรียนของเราก็ไม่รอช้าล้อหมุนออกเดินทางมุ่งหน้าสู่จังหวัดเพชรบุรีถิ่นหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะเฮ้ย
นั่นมันโอ้ยสุราษฎร์ธานีจะเลยไปไหนเล่าเขาจะไปเพชรบุรีกัน
อากาศดีๆก็ขับมาเรื่อยๆครับจนมาถึงอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
แล้วใช่ไหมครับ
มาถึงแล้วครับ
ไม่ถึงแล้วเหรอเนี่ย
ยังไม่ถึงโรงเรียนครับผมโรงเรียนต้องต่อไปอีกเพราะว่าคือโทรไปหาที่โรงเรียนคุณครูก็บอกว่าตอนนี้ถนนค่อนข้างแย่เพราะช่วงนี้ฝนตกค่อนข้างบ่อยครับถ้าจะเข้าไปเนี่ยต้องใช้รถโฟร์วีลอย่างเดียวแต่คุณครูเขาบอกว่าถ้าไปทางนี้สะดวกครับแล้วก็ใช้เวลาไม่นานก็คือไปทางเรือทางนี้เร็วสุดละ
หลังจากลงรถโรงเรียนนายบอยก็พามาต่อเรือครับก็ต้องเอาค้อนตะปูเอาไม้ว้ายนั่นมันต่อเรือแต่นี่เขาเดินทางทางเรือกินลมชมไม้กันชิวๆประมาณ ยี่สิบ นาทีก็ถึงจุดหมายของเราแล้วครับ ระฆังเง่งงังกังวานแววถึงเวลาเข้าเรียนแล้วนะเด็กจ๋าอย่ามัวเตะบอลเพลิดเพลินอ้ามันไม่ดีนะขึ้นห้องเถิดนะเรียนหนังสือ
มาเลยครับ
ผมสงสัยอย่างพี่บอยโหโรงเรียนแบบมาไกลขนาดนี้รู้จักได้ไงครับ
เถิดเอ่ย
อ๋อคือไม่ไม่ได้ด้วยตัวเองนะครับพอดีมีเพื่อนขับประเภทแบบ
ครับ
โฟร์ wheel drive อยู่แล้วว่าคนคนชมรมเนี้ยเขาจะ
อ๋อ ครับ
ชอบแบบออกมาแบบต่างจังหวัดหรือว่ามาอะไรเงี้ยครับแล้วมาเจอโรงเรียนนี้เขาก็เลยแนะนำมา
แต่ เห็นจากโรงเรียนด้านหลังมีอาคารอยู่ไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะเท่าที่เห็น
ครับผม
ครับ
ตอนนี้นะนักเรียนนักเรียนจะมีประมาณกี่คนนะฮะบอย
ใช่ครับ โหโรงเรียนโรงเรียนนี้เด็กน้อยมาก
ครับ
เออ
ทั้งหมดสี่สิบเก้าคน สี่สิบเก้าคนเองแล้วโรงเรียนนี้เนี่ยจะเป็นเด็กอินเตอร์ทั้งนั้นด้วย
ครับ
นะครับ
ลูกครึ่งเหรอฮะ
ลูกครึ่งครับผมมี
ครึ่งคุณพ่อเป็นเยอรมัน
นะฮะเป็นกะเหรี่ยงกับกะลางครับ
เออ
ใช่ครับเป็นอินเตอร์ครับแต่ตอนนี้
อืมไม่เถียงนะก็ลูกครึ่งจริงๆนะครับ
<laughs> ลูกครึ่งลูกครึ่งแต่ตอนนี้เปลี่ยนสัญชาติหมดแล้วครับเป็นคนไทยหมดเลย
นะฮะ ครับ
เหรอฮะอ๋อเออผมเคย
ใช่ครับ
อ๋อ
รู้จักอยู่คนหนึ่ง
ฮะ
ฮะเขาเรียกชื่อผมผมชื่อท้อพักหนึ่ง
ครับ
อ่าพี่ท้อ
พี่ท้อ
พี่ท้อ โอ้สวัสดีพี่ท้อ
ผมชื่อพี่ท้อ อ่าสวัสดีครับพี่ท้อดีดี
นี่อันนี้น่าสนใจเดี๋ยวผม
น่าสนใจไหม
ผมว่าผมอยากจะไปเรียนภาษากะเหรี่ยง
เออไม่ต้องเรียนเลยเนี่ยได้แล้ว
นะฮะ ได้แล้วผมไปคุยกับน้องๆมากะเหรี่ยงเนี่ยงั้นเชิญพี่สองคนไปคุยกันนะฮะ
<laughs> โอเค ได้ได้ เดี๋ยวเจอกันใหม่เดี๋ยว
โอเคครับเออเจอกันนะครับ
เจอกันบอ
เดี๋ยวเจอกันฮะแยกตัวก่อน
บาพี่ท้อพี่ท้อมากับผม
อ่าถ้างั้นเราไปทางนี้
โอเคครับ
นะครับ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับ
ผมได้ยินมาว่าที่โรงเรียนนี้นะฮะมีเด็กสามชนชาติด้วยกัน
ครับ
คือชนชาติไทยนะฮะกะเหรี่ยงแล้วก็กลางครับคืออยากทราบว่าจำนวนนี้ยังไงฮะ
นักเรียนที่มีสัญชาติไทยก็ประมาณยี่สิบคนครับที่เหลือก็จะเป็นเด็กกะเหรี่ยงเด็กกะลางครับ
ผมอยากลองเรียนภาษากะเหรี่ยงกับน้องๆเขาครับ พี่บอลอยากรู้ว่าถ้าจะพูดว่ากินข้าวอิ่มแล้ว
ยาวีกองอยู่
เยอะอังมีก้องหยุก
เยอะมีโก เอ๊ะคำว่าสวยนี่ว่าไงนะครับ
วีคือ
โอ้งีกึผมได้คำไปเก็บไว้ใช้แล้วครับคำว่าสวยคืองีกึเวลาไปจีบสาวแล้วงีกึงีกึ
อืม
อืม
work ดีเฮ้ยเมื่อกี้นี้ท็อปเห็นมันยังมีแผงโซลาร์เซลล์อยู่
อ๋อใช่ครับ
โรงเรียนนี้เขาใช้ไฟฟ้าด้วยโซลาร์เซลล์เหรอฮะ
ใช่ครับถูกต้องครับเพราะว่าที่เนี่ยไฟฟ้าเข้าไม่ถึง
อ่าฮะ
ใช่ฮะก็เลยต้องใช้ พลังงานจากแสงอาทิตย์ของเราเนี่ยโดยการใช้โซลาร์เซลล์
อ๋อ
ใช่ครับผมก็เก็บแสงแดดไว้แล้วก็เอามาใช้มาเป็นพลังงานไว้อยู่ในแบตเตอรี่เขา
จริงๆแล้วไม่น่าเชื่อเลยนะเพราะว่าตรงนี้ก็อยู่ติดกับเขื่อนเลยแต่ว่าที่ที่มันอยู่ติดกับเขื่อนดันไม่มีไฟฟ้าใช้
นั่นน่ะสิ นั่นสิเพราะว่าเขื่อนนี้ก็ให้พลังงานไฟฟ้าใช่ไหม
เนาะ เออ
ใช่แล้วก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไม
เออเอ๊ะโทษนะครับ
ครับ
เห็นมีเครื่องคอมพิวเตอร์อยู่
อ๋อแน่นอนครับ
นี่แล้วยังไงอะครับเวลาที่ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์
ก็นี่ไงฮะโซลาร์เซลล์ไงครับก็คือเราจะใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์เนี่ยครับทำให้นักเรียนเนี่ยได้ได้มีโอกาสได้เรียนคอมพิวเตอร์กันแต่ถ้าวันไหนฝนตกมีเมฆมากและแสงแดดลงมาไม่ถึงเนี่ยวันนั้นก็จะอดเรียนคอมพิวเตอร์ไป
โห
ต้องอย่างนี้เลยครับอย่างนี้เลยก็ทำให้เราเรามองสะท้อนในชีวิตคนเมืองใช่ไหมว่าเขามีแบบ
เออ ฮะ
มีไฟฟ้าใช้เยอะกันมากแล้วใช้กัน
อืม
แบบสิ้นเปลืองอะไรเงี้ยฮะก็เลยแบบว่า
เปิดมันทั้งวี่ทั้งวันไม่ได้สนใจอะไรเลยใช่ไหม
มามอง ใช่แล้วมองย้อนกลับมาดีคนอยากจะใช้แต่ไม่มีโอกาสได้ใช้ในบางครั้งอะไรเงี้ยครับยังไงก็ช่วยๆกันนะครับก็คือยังมีอีกคนอีกหลายๆคนมากๆเลยฮะที่อยากจะใช้ไฟฟ้าแล้วไม่มีโอกาสใช้เหมือนน้องๆที่นี่
อืม อือฮึ ฮะ อืมแล้วเด็กที่นี่ฮะเด็กในโรงเรียนนี้บ้านเขาอยู่กันไกลไหมครับ
เขาจะอยู่ตามเป็นเหมือนเกาะเป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะเขาจะอยู่อย่างนั้นนะครับแล้วตอนเช้าๆเนี่ย
อืมอืม
จะมีเรือโรงเรียนไม่ใช่รถโรงเรียนนะเรือโรงเรียน
เรือ
ไปรับเข้าถึงที่ครับแล้วก็จะค่อยๆเก็บเก็บเด็กมาขึ้นขึ้นเรือมาแล้วก็มาถึงโรงเรียนเมื่อไหร่ก็เคารพธงชาติเมื่อนั้น
เอาแล้วถ้าเกิดเวลาฝนตกหรือเกิดมรสุมมาทำไงฮะ ไม่เปียกกันแย่เลยเหรอ
เออ นั่นสิ เราไปถามอาจารย์ไหม อ่านี่ผู้รู้ผู้รู้เลยคนนี้ดีกว่าตามบอยมาครับ
เออผมว่า ฮ่าฮ่าฮ่า เออโอเคครับ
ไป
มีอะไรบ้างครับอวัยวะภายในเช่นหัวใจที่พวกนี้เขาเรียกว่าอวัยวะ ภายใน
สวัสดีครับคุณครูครับ พี่บอยบอกว่าตอนเช้าๆเนี่ยเราต้องเอาเรือเพื่อไปรับนักเรียน
ครับ
เพื่อจะมาโรงเรียนนี้
ใช่ครับผม
นะฮะแล้วเวลาที่ถ้าเกิดเจอมรสุมหรือว่าเจอฝนตกแล้วทำยังไงล่ะครับคุณครูฮะ
พายุหนักๆ
ถ้า วันใดนะครับฝนที่ตกมากนักเรียนทางเรือนี่ทางโรงเรียนจะอนุญาตว่าไม่ต้องมาได้นะครับเพราะว่าจะเกิดอันตราย
ก็คือขาดไปเลยไม่ต้องวันนั้นก็ไม่ต้องมาเรียน
ครับเพราะว่าเราป้องกันการอันตรายที่จะเกิดขึ้นนะครับแต่เด็กข้างข้างบนที่ไม่ได้ลงเรือนี่ก็ให้มาเรียนปกติตามปกติครับผม
ก็ก็คือยังไงก็แล้วแต่โรงเรียนก็ต้องเปิด
ต้องเปิดครับ
แม้แม้ว่าเด็กจะมาไม่ไม่ส่วนใหญ่จะไม่ได้มาเพราะว่าฝนตกก็แล้วแต่
ครับ
แล้วน้องสองคนนี้มาโดยทางเรือป่ะครับ
มาครับ
ปกติเขาไปรับเราที่บ้านกี่โมง
ผมไม่ได้เขาเขาไม่ได้ไปรับครับ ผมต้องเดินมาครับ
ต้องอ๋อต้องเดินลงมาขึ้นเรือครับ ก็คืออยู่ไกลจากจากเขาเรียกว่าเขื่อนใช่ไหมฮะ แล้วถ้าฝนตกหนักทำไงครับ
ถ้าฝนตกหนักๆตกหลายวันก็น้ำมามันก็น้ำมันก็ เชี่ยวทีนี้เรือก็ดันไม่ไหวเลยก็ไปโรงเรียนไม่ได้ครับบางบางทีเขาก็ทางบกเขาก็มาเรียน
ครับ
พวกผมก็ไม่ทันกันครับ
แสดงว่าการเดินทางนี่เป็นปัญหาหลักของทางโรงเรียนเลย
เป็นปัญหาครับเพราะว่า
ฮะ
คือตอนนี้โรงเรียนเราเนี่ยได้ ได้งบประมาณนะครับในการจัดสรรเกี่ยวกับน้ำมันเรือเนี่ยในระยะเวลาหนึ่งปีการศึกษาเนี่ยเขาให้เรามา
ครับ
สามหมื่น บาท
สามหมื่น
ผมมาสอนโรงเรียนนี้ครั้งแรกเนี่ยน้ำมันราคาสิบสามบาทตอนนี้ยี่สิบเจ็ดบาทเก้าสิบเจ็ดสตางค์เนี่ย
จะจะสามสิบ จะสามสิบ
อ่าฮะ
ก็ครึ่งกว่าเกือบสามสิบบาทแต่เราก็ได้รับ
อืม
ครับ
สามหมื่นเท่าเดิมคือถ้าเราไม่มีน้ำมันมานักเรียนก็ไม่สามารถมาโรงเรียนได้
น้องๆชอบมาโรงเรียนไหมครับ มาโรงเรียนแล้วสนุกไหมครับ
สนุก
ใครเคยหยุดเรียนบ้างยกมือ หยุดเรียนเพราะอะไรครับ
เลี้ยงน้องค่ะ พอน้องตื่นก็เลี้ยงน้อง พอน้องร้องก็เอานมให้น้องกิน
อ๋อ น้องอายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
อายุหนึ่งขวบ
แล้วเราอายุกี่ขวบครับ
อายุห้าขวบ
โอ้โหอายุห้าขวบเองนะฮะแถมยังต้องเลี้ยงน้องอายุหนึ่งขวบด้วย ผมดูแล้วรู้สึกว่า อายุเขายังไม่ต่างกันเท่าไหร่แต่ว่าต้องต้องรับผิดชอบในการหยุดเรียนเพื่อจะไปเลี้ยงน้องแล้วนะฮะจบป หก แล้วน้องๆจะเรียนต่อที่ไหนครับ
ก็ส่วนมากตรงนี้เด็กจบแล้วไม่ค่อยได้เรียนต่อนะคะ เพราะว่า หนึ่งก็คือเวลาไปไปเรียนเนี่ย เขาจะต้องมาทางเรือพอมาแล้วก็ต้องไปต่อรถไปแล้วก็ไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็การเรียนนี่คือเรียนฟรี แต่ว่าค่าใช้จ่ายส่วนตัวที่เขาต้องใช้เนี่ยผู้ปกครองสภาพตรงนั้นไม่มีให้เขา
อยากเรียนต่อมหนึ่งไหมฮะจบป หก ไปแล้ว
อยากครับ
เขาก็อยาก
อยากไหมครับ
อยากค่ะ
ว่า น้องๆที่นี่เขา อยากเรียนต่อนะฮะแต่ว่าโอกาสที่จะไปเรียนเนี่ยมันก็ไม่มีครับผมว่า อยากให้น้องๆที่อยู่ในตัวเมืองที่แบบโดดเรียนกันหรือไม่ตั้งใจเรียนเนี่ยอยากให้ดูน้องๆเหล่านี้เป็นตัวอย่างนะฮะ ก็ โอกาสมันไม่ได้มีกับทุกคนเสมอไปครับบางทีอยากให้ขยันเรียนตั้งใจเรียนนะฮะ เวลาเรียนก็ควรจะเรียนให้เต็มที่ไม่ใช่โดดเรียนนะฮะซึ่งเวลาที่จะไปเที่ยวเนี่ยมีอีกเยอะช่วงปิดเทอมก็สามารถเที่ยวได้ครับโดยกิจกรรมในช่วงปิดเทอมเนี่ยยังมีอีกเยอะฮะไปอัปเดตกันในช่วงตารางสนครับ
ช่วงตารางซน
ข่าวดีสำหรับน้องๆวันนี้สืบเนื่องจากเทคโนโลยีวิ่งไปข้างหน้าทุกวันเราต้องพยายามวิ่งตามให้ทันโดยเฉพาะการสื่อสารหาความรู้จากอินเทอร์เน็ตซึ่งให้ความสะดวกสบายกับชีวิตจนแทบจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่ขาดได้ยาก แล้ววันนี้ ที โอ ที ซึ่งตระหนักถึงเรื่องนี้ดีก็มีข่าวดีมาฝากโดยเฉพาะคนที่รักการค้นหาข้อมูลข่าวสารและสาระบันเทิงผ่านอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ ที โอ ที Contact Center หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ที โอ ที ดอท ซี โอ ดอท ที เอช และศูนย์บริการลูกค้า ที โอ ที ใกล้บ้านคุณทั่วประเทศ ได้เวลามาอัปเดตกิจกรรมของวัยมันกับตารางซนกันแล้วครับกับงานประกาศผลการประกวดยีนเก่าสุดเก๋า Wrangler Build Your Own Identity Contest ซึ่งงานนี้ได้รวมเอาบรรดาเหล่าสาวกคนรักยีนมารวมตัวกันเพียบ การประกวดครั้งนี้มีผู้ส่งผลงานทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบแปด ผลงาน และกว่าจะฝ่าฟันมาถึงรอบสุดท้ายนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ เพราะทุกคนจะต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และงัดเอาเทคนิคเจ๋งๆ มาทำให้ยีนธรรมดาธรรมดากลายเป็นยีนเก่าที่เก๋าโดนใจคณะกรรมการ งานนี้นอกจากจะได้คณะกรรมการกิตติมศักดิ์จากหลากหลายสาขาอาชีพมาร่วมตัดสินแล้วยังมีหนุ่มเท่มาเซอร์อย่างอนันดาเอฟริงแฮมชายหนุ่มผู้เป็น Wrangler Idol มาร่วมสร้างสีสันให้กับงานเรียกเสียงกรี๊ดจากเหล่าบรรดาสาวๆจนสยามสแควร์แทบถล่มโธ่นี่แค่อนันดานะเนี่ยถ้าเป็นพี่น้องๆคงจะต้องกรี๊ดสลบแน่นอน <laughs> กรี๊ดกันจนหมดเสียงไปแล้วคราวนี้ก็มาถึงเวลาปรบมือให้กับเจ้าของผลงานคลอดก่อนกำหนดยีนเก่าสุดเก๋าที่ชนะการประกวดในครั้งนี้กันครับปิดท้ายงานด้วยการยืดเส้นยืดสายให้สบายอารมณ์กับฮิปฮอปสามสี่ Buddha Bless เอาเอาให้สุดเหวี่ยงไปเลยงานนี้ต้องขอขอบคุณ Wrangler นะครับที่เอาวิธีการทำยีนตัวโปรดให้ดูเก๋ามาบอกเราส่วนตารางโซนคาบต่อไปจะเป็นอะไรจอคิวรออยู่แล้วไปดูกันเลย
ช่วงระเบิดความมันกับ Twisty Bomb สนับสนุนโดยใหม่ Twisty Bomb ไม่รู้หรอกชิ้นไหนจะบึ้ม ซ่อนระเบิดความเผ็ดไว้ทุกซอง
สวัสดีครับ วันนี้จอนะมาขอรับหน้าที่เป็นครูฝึกสอนที่โรงเรียนกวดวิชาภาษาอังกฤษอาจารย์ชัดชัยครับผมเดี๋ยววันนี้จะมาดูกันนะว่าไหวพริบของน้องๆที่นี่เนี่ยจะดีเหมือนหน้าตาของน้องๆเขาหรือเปล่าเอ๊ะอยากรู้แล้วว่าเป็นไงตามจอมาเลยครับ ครับวันนี้เรามีเกมกับ Twisty Bomb เนี่ยให้น้องๆได้มาเล่นกันนะครับผมนะกฎกติกาง่ายนิดเดียว เราจะมีลูกบอลอยู่หนึ่งลูกนะครับให้น้องๆเนี่ยได้ส่งต่อกัน ลูกบอลนะครับถึงมือใครปุ๊บเนี่ยต้องพูดชื่อผักหรือผลไม้ที่เป็นสีแดงเนี่ยให้ออกมาทันทีนะฮะอย่าลืมคำว่า bomb พ่วงท้ายด้วยนะครับถ้าเกิดคำไหนนะฮะตรงกับ bomb word ที่ซ่อนอยู่ข้างในนี้นะครับคนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะไปทันทีนะฮะเอาเริ่มเลยนะอ่ะ
แอปเปิ้ล bomb ค่ะองุ่น bomb เชอรี่ bomb สตรอเบอรี่ bomb
พริก bomb พริกอะไร แดง bomb โอเค โอ้ และผู้ชนะของเราในวันนี้นะฮะก็คือน้องภูเขานั่นเองครับ มีทุนการศึกษา หนึ่งพัน บาทมอบให้ด้วยนะฮะ ยังไม่หมดแค่นี้ครับ นี่ยังมีในส่วนของตัวหนังแล้วก็ gift set จาก Twisty Bomb มอบให้ด้วยนะครับ อย่าลืมไปสนุกกันได้นะฮะในส่วนของ Twisty Bomb นะฮะเพราะว่าน้องๆเนี่ยอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าชิ้นไหนเนี่ยจะเผ็ดโดนใจนะครับกับใหม่ Twisty Bomb ซ่อนความเผ็ดไว้ในซองนะครับอาทิตย์หน้านะฮะยังมีความมันรอเพื่อนๆอยู่นะฮะแต่ถ้าเกิดรอไม่ไหวนะฮะคลิกเข้าไปเลยครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอเลิฟทวิสตี้ ดอท เน็ต นะฮะเปิดเข้าไปปุ๊บเนี่ยเจอเกมมันๆปั๊บเลยนะฮะอ่าส่วนสัปดาห์หน้านะกับช่วงระเบิดความมันกับ Twisty เนี่ยนะฮะรอเพื่อนๆอยู่กับจอห์นด้วยนะฮะวันนี้พวกเราลาไปก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ชื่ออะไรนะฮะ
ชื่อแอร์
ถ้าเจอตอนนี้จะบอกเขาว่าอะไร
ก็
อะไรขอเชิญแอร์ครับ ภารกิจของเราในวันนี้คือ
มวยทะเล เอาเลย เอาเลยนุ้ยเอา โอ้ย
รถโรงเรียน Vacation วันนี้แขกรับเชิญใจดีนายบอยพิษณุพาสัญจรมาช่วยน้องๆที่โรงเรียนบ้านพุเข็มจังหวัดเพชรบุรี น้องๆเขาก็ happy ที่พี่ๆมาเยี่ยมก็เลยชวนกันมา dance กันแบบ non-stop ละครับ สนุกสนานกันจนเหนื่อยนะครับพี่บอยแล้วก็เหล่าแฟนคลับนี่ก็ขนขนมอร่อยมาแจกน้องๆกันแถมด้วยเสื้อกันหนาวอีกนะครับโอ้โหลายน่ารักมากๆเลยมาให้น้องๆได้ใส่โต้ลมหนาวกันด้วยนะครับใจบุญแบบนี้ก็ขอให้อัลบั้มขายดิบขายดีนะครับนายบอยครับ
ใช่ไหม ให้เธอตอบได้ไหม ว่าฉันคิดไปเอง
ช่วงแฉหลังห้อง สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ Honda Icon ใครๆก็ไอคอน
เมื่อกี้นี้นะฮะเห็นน้องๆเขามีความสุขมากๆเลยเนาะ
ครับ
ครับผม
อ่าเป็นไง
เต้นกันอย่างบ้าคลั่งเลยนะฮะ
แม่เต้นกัน
ชอบเลยใช่ไหมฮะ
ครับครับ
นึกถึงสมัยเรียนอะตอนเนี้ย
ฮะ
ถามบอยหน่อยดีกว่าว่าตอนเรียนเนี่ยเรียนเริ่มจากอะไรฮะเอาตั้งแต่เริ่มเข้าโรงเรียนเลยจนมาถึงณบัดเนี้ย
ออก เริ่มเข้าโรงเรียนเลยเหรอเอางั้นเลยเหรอ
ฮะ เริ่มเลยแบบเข้าโรงเรียน
อนุบาลหนึ่งเลยก็ได้
โหย
เลย
พี่ครับ
ก็รู้หมดว่าผมเป็นคนบ้านนอกกันดิ
อนุบาล เนอร์เซอรี่เอาจริงเหรอจากจังหวัดอะไรฮะ
จริงๆผม
ฮะ
เรียนอนุบาลแม่ฮ่องสอนครับจนถึงป สอง แล้วก็เข้ามาเรียนต่อที่กรุงเทพโรงเรียนบ้านบางกะปิ
ครับ อ๋อ
จนถึงป หก แล้วก็มาเรียนสาธิตรามเนี่ยครับสาธิตมหาวิทยาลัย
สายลาม
ครับ
รามคำแหงจนถึงม สาม แล้วก็ไปเรียนเทคนิคกรุงเทพต่อด้วยที่เป็นคนที่แบบไม่ค่อยชอบเรียนเนี่ยฮะก็เลยต้องออกไปสายอาชีพครับ
ฮะ โอ้แต่ดูจากลักษณะนี่เป็นเด็กกิจกรรมนะฮะ
ก็คือคือกลางๆมากกว่าจะไม่กิจกรรมจ๋าแล้วก็จะแบบ
อ่า
ครับ
ไม่ไม่ได้เรียนจ๋าอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นเด็กห่วยๆ
ครับ
มีทำอะไรบ้างไหมดรัมเมเยอร์ leader ร้องเพลงหรือว่าอะไรบ้างไหมฮะตอนเรียน
อ๋อ คือจริงๆแล้วเป็นคนเล่นกีฬาได้เกือบทุกอย่างฮะแต่
ฮะ
ครับ
ไม่ได้ดีทุกอย่าง
เล่นอันนี้นิดนึงนะไปหน่อยนะไปนู่นนิดนี่หน่อย
ใช่ใช่ แต่ที่จะมีดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือตัวเองตอนนั้นอยู่ม
ฮะ
สาม ครับไปแข่งกีฬาสาธิตแข่งกีฬากระโดดสูงและได้เหรียญทองมา
อ่า เหรอ
อืม
กระโดดข้ามคานสูงๆเนี่ยนะ
ข้ามคานตรงสูงแล้วตอนนั้นรู้สึกว่าได้ประมาณร้อย
ฮะ
ร้อยแปด เกือบร้อยแปดสิบมั้งครับเดินข้ามตัวตัวเองเนี่ยครับตอนนั้นแบบโดดเก่งมากครับ
เฮ้ยสูงกันเนาะ ดูแล้วเนี่ยไม่ไม่ค่อยได้ทำอะไรที่เฮลเฮลสักเท่าไหร่มีไม่มีวีรกรรมอะไรบ้างเลยเหรอโดดเรียนจีบยงจีบหญิงหรือมีหนุ่มๆมาจีบ
ไม่มีฮะ ไม่ไม่ค่อยมีครับเพราะจริงๆแล้วเป็นเด็กเรียบร้อยครับกลางๆไม่ค่อยมีพฤติกรรมอะไรแสบๆเท่าไหร่นะ
ครับ
พี่ไม่เชื่อว่ะบอล
น่าเชื่อ ไม่
เหรอ
ไม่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 น่าเชื่อดูแล้วนะฮะผมว่าคุณผู้ชมก็ไม่น่าเชื่อพี่ว่าอย่างนี้ดีกว่า
ครับ ครับ
เดี๋ยวส่งสายสืบนักเรียนนะฮะไปสืบมาว่ามีวีรกรรมอะไรเด็ดๆบ้าง
อ๋อ
อ๋อมีสายสืบ
อ๋อ
ไปสืบมาแล้วด้วย
สืบมาแล้วเรียบร้อย
มีสายสืบด้วย
อ่า
สายสืบนักเรียนครับขอเชิญหน่อยนะครับ
ครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาไกลนะ
ไกลเพชรบุรีครับ
ถึงนี่ ว่ามาไกลนะมากๆอ่า
จากกรุงเทพต้องเข้าป่ามาที่นี่ อ่ะ
เดี๋ยวดูดีกว่า
อะไรครับท่านมีอะไร